ไหนรายงานซิ ปีที่ผ่านมา ผลประกอบการเราเป็นยังไงบ้าง
รายได้และผู้เข้าชม ไม่เป็นไปตามเป้าเลยค่ะเจ้านาย
เราจะจัดกิจกรรมตลอดทั้งปี พร้อมยกระดับเราให้ได้มาตรฐานค่ะ
จัดไป
เพื่อให้ผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมาย พวกเราได้ปรับปรุงและพัฒนาการปฏิบัติงานของบุคลากร รวมทั้งระบบบริหารงาน ภายใต้ค่านิยม SMART KKU โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลักการจัดการบนข้อมูลจริง Management by Fact ช่วยให้ผลงานของพวกเราบรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น เรามีการบันทึกข้อมูลสถิติผู้เข้าเยี่ยมชม และเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ แล้วมาจำแนกกลุ่ม วิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ทำให้เราทราบกลุ่มลูกค้าที่ชัดเจน มีการจัดทำตารางวิเคราะห์ข้อมูลต้นทุน ราคาจำหน่ายตั๋วเข้าชมค่าบริการ ทำให้เราคาดการรายรับรายจ่ายได้อย่างแม่นยำ การติดตามและวิเคราะห์ข้อมูลจากยอดวิว บนโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม จึงเป็นที่มาให้ศูนย์พิพิธภัณฑ์ พัฒนากระบวนการทำงาน เพิ่มกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันสำคัญประจำเดือน ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ และมีจำนวนผู้เข้าชมมากขึ้นกว่าหมื่นคนต่อปี และสร้างรายได้ให้กับมหาวิทยาลัย และนี่คือศูนย์พิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต ภายใต้ค่านิยม SMART KKU หลักการจัดการบนข้อมูลจริง Management by Fact